สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย โอ้ยคิดถึงกันหรือเปล่าเบบี้คิดถึงผมหรือเปล่าอ่า วันนี้ดีดวันนี้ดีด เตรียม เตรียมไปหาก่อนวันนี้ดีดมาก วันนี้แล้วก็ตื่นสายมากไม่ไม่ใช่ตื่นสาย เพิ่งกลับมา โอ้ยมันแหลกจังวะ โอลิเช่ โอ้ย อืม โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยแหลกไอ้เหี้ยแหลกกูแหลก อ๋อแป๊บนึง เออโทรศัพท์กูหายไปไหนวะ
ใครที่มา ให้มารวมตัวที่หน้าเวทีของบ้านเฮเดสหน่อยนะคะ อยู่ข้างๆหมามี เอ่อมีผ้าพันคอคริสต์มาสอยู่นะคะ
อาบน้ำก่อนตื่นสายโอ้ยแหลกไอ้เหี้ยไอ้คอมกูมันแหลกวันนี้วะ โอ้ยคอมวันนี้มันแหลกจังวะ วันนี้มีของเล่นเยอะมากฟิกูล่าเยอะมาก ที่วันอังคารไม่ได้ไลฟ์เพราะเซิร์ฟมันมีปัญหา ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ อืมชุดไหนวะ โอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเกิน ตรงไหนวะไอ้เหี้ย ตรงนี้แหละ โอ้ยแหลกไอ้เหี้ย
เป็นวันคริสต์มาส ก็ ทางสภาก็ได้ทำการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆขึ้นมา ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะด้านซ้ายมือของทุกท่านจะมีบูธต่างๆที่ทางสภาที่จัดขึ้น อย่างเช่นเอ่อกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วก็สาวน้อยตกน้ำหากใครอยากไปเล่นก็สามารถไปเล่นได้นะคะ โดยจะให้สาวน้อยในวันนี้ของเราก็จะเป็นอ่าชิโร่นะคะ นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดงานนะตรงนี้นะคะส่วนด้านหลังของทุกคนสามารถไปถ่ายรูปกันได้
อืม
แล้วก็จะมีเสียงตามสายด้วยแบบว่าใครที่ไม่กล้าพูดอะไรก็สามารถมาให้ทางเราประกาศนะคะ
หนาวหนาว
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะให้ของขวัญก็สามารถให้กันได้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยกูแหลกวะทำไมคอมวันนี้กูแหลกวะ เกิดอะไรขึ้นกับ My พี ซี What the fuck อ่ะ เมื่อกี้กูเห็นอะไร เมื่อกี้กูเห็นอะไรกูกูมองไม่ชัดนะ อ่า
แล้วก็เอ่อสำหรับใครที่อยากร้องเพลงบนเวทีสามารถขึ้นไปร้องเพลงได้นะคะ
นี่แบทโอ้ยไปเชีย
เคนจิ
นายเป็นอะไรอ่ะ ออเทมิกเหรอ แปลงร่างได้ไหมอ่ะ
จะหลุดออเทมิก
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้อะไรคือแบบมันคิดว่าเหรอ
ว่า
คือนายนายทำท่าหน่อยได้ปะ
ไม่โดนหรอก
นายแบบทำท่าให้มันสมกับ
แบบ
มันชื่ออะไรนะไอ้ตรงแขนมันอะ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งมีแม่งมีตรงกลางด้วยดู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  กูเพิ่งสังเกตไอ้เหี้ย
นี่กูจะหลุดกูเห็นมันยืนใส่อยู่คนเดียวอะ
อันนี้นายเป็นเด็กเบียวเหรออันนี้คือแบบนายคอสเพลย์เป็นเด็กเบียวเหรอ
คือเราขอหนึ่งประโยคแทนเดี๋ยวแบบบทพูดแปลงร่างอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เลยเหรอ
เย็ด เย็ด เอาว่า เอาว่าเย็ดเย็ดเย็ด เอาดิพูดยัง
รับไม่ได้
เลยเหรอ ห้าร้อยดอลลาร์เลยเหรอจริงจัง
ได้เวลาแปลงร่าง
โอ้ยเย็ดเย็ด กูจะหลุดเพื่อนกูจะหลุด
ยูมังกะซอ
โอ้ย สุดยอดเพื่อนสุดยอดสุดยอดอย่างนี้เราต้องไปร่วมงานละ ไหนเข้าไปไหนกัน
ไม่รู้อ่ะ
ต้องต้อง service ด้วยเหรอคะ
เฮ้ยไปไปไปมานี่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 
อุ้มไปไหนอุ้มไปไหนอุ้มไปไหน
กู ได้ได้ได้
ยิงไกลๆกว่านี้ค่ะไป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 นู่นเลยค่ะ นู่นค่ะ ตรงนู้นเลยค่ะนู่นนู่นนู่นตรง
เรียกว่าชุดอะไรเหรอ
ตั้งโยนอย่างนี้เลยเหรอคะ
เออข้างหน้าตู้เอทีเอ็มเลยค่ะ
ต้องถามคนที่มีเขาดู
ตรงเอ ที เอ็ม ฝ่ายตรงข้ามเลยค่ะ ไม่โดน
ไม่ต้อง
หรือว่ามันไม่ติด
อันนี้อันนี้เครื่องพังนะคะอันนี้เครื่องพังนะอันนี้
ต้องลองถามคนต้องถามคนที่แบบว่าใส่อ่า ใส่ขาวมีเขา
อ้าวนายบอกไม่โดนแป๊บเดียวเนี่ยโดนแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่ละคนเข้าไป
ปาไม่โดนค่ะ
ขออีกทีได้ไหมคะรุ่นพี่ชิโร่ขออีกทีได้ไหม
สักครู่นะคะ มันตกง่ายเกินไปไหมคะเอาให้มันยากกว่านี้ได้ไหม ไกลกว่านี้ได้ไหมอ่ะมันมันตกใกล้เกินไปมันหนาว
งั้นเดี๋ยวตรงนี้แล้วค่ะเดี๋ยวโยนตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวโยนตรงนี้เลย
โอ้ยกูแหลกไอ้เหี้ย
เตรียมตัว
วายไม่โดน
โอ๊ย ทำไมพี่ไม่ตกอ่ะ
ไปด้วยดีกูไปด้วยดีแม่งกูงอม ดีเอาดีๆ มึงแปลงร่างได้เหรอเพื่อน
ใช่ไหมเหรอคะโอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ย หวานเลยหวานเลย
อุตส่าห์
กับมันแล้วอ่ะ
เพื่อนมึงเป็นตัวอะไรเดี๋ยววันนี้นี่เมื่อกี้เห็นแปลงร่างเป็น ฮิวมังกรซอเพื่อนเมื่อกี้อะคือเพื่อน
โอ้ย
ไม่อยากเล่นกับมันแล้วอะ
เอ้ยนี่อะไรแขนอะไรเอากิ่งไม้มาปักกันดิเพื่อน
เห็นนะคะรุ่นพี่
มันโบกเลยปะ
อะไร
แบบถ้าเป็นแขนจริงต้องโบกได้ด้วยหรือแบบไม้มาเสียบเฉยๆหรือเปล่าเนี่ย
ปาเลยปาเลยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้เองค่ะ
แม่งกูคุยกับคนหรือกูคุยกับก้อนหิมะวะ
โอ้ยโอ้ยหาหา
เหมือนแบบเหมือนนายคุยกับอะไรนะ
จะหม ดแล้วค่ะจะหมดแล้วค่ะ
ไม่จริงนะเนี่ยมันแบบ ฮึบ แบบถามอะไรฮึบ ฮึบฮึบ
รอด โอ้ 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 โอ้
มันมึนปะวะ
อะไรอะไร
หรือหรือมันหรือมันสมองดีเลยอะแบบเดี๋ยวมันค่อยตอบเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันมันมัน
ยังไง
กูว่าใช่ละกูว่าใช่ละเอางี้นะมึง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 เอาอันนี้ไปใช้เดี๋ยวพวกกูกลัวมึงหายเอาอันนี้ไปใช้นะพวกกูกลัวมึงหาย
มันจะค่อยตอบทีหลัง อ๋อมัน
พ่อพ่อมึงนะ
ฮ่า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 
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยมันด่าพ่อกูมันด่าพ่อกู
เตรียมตัว ระวัง
กูบอกแล้วเคนจิมันเปลี่ยนไป
ไอ้เหี้ยมันด่าพ่อกู
หมดยังคะ
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
คือกูกลัวมึงหายเพื่อนมึงใช้อันนั้นนะ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
มันเหมือนมันเหมือนแบบมันเหมือนสมองดีเลยอะเห็นปะมึงนึกถึงสสล็อตอะเรื่องซูโทเปีย
โอ้ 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 โอ้
เออแม่งกูพูดไปสิบนาทีได้แม่งเพิ่งตอบกูคำเดียวด้วย กูพูดไปเป็นร้อยคำอ่ะ
อะไรมองทำไม
รู้สึกเหมือนจะป่วยค่ะ
เอากรอบไปจากวีทีว่ะตัวนี้แม่งน่ากลัว
กูท้อ
อีกสักพันดันไหมคะรุ่นพี่
แล้วมันทำอะไรบ้างไอ้ตัวนี้เนี่ย
อย่าเลยค่ะประหยัดเงินน่าคุ้มกว่านะคะ
มันหนาวไหมมันเย็นไหม
มันอุ่นมันอุ่นมันเป็นขนแกะ
เอาดีๆ แล้วอันนี้แขนจริงหรือแขนปลอมเนี่ยกิ่งไม้เนี่ยฮะ
ลองลวงไหม อ่าไม่ใช่
ลวง
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดทีว่าไอ้นี่น่าจะลวงได้นะ
ทำยังไง
ต้องทำอย่างนี้น่ะ
คัตเตอร์ คอปเปอร์
มาเลยค่ะ ลอยอยู่ในน้ำเอง
มัน
เนียนเนียนเนียน
ชวนฉันล้วงอ่ะฉันจะล้วงมันเลยดีป่ะ
ล้วงอะไรวะ
บอกเพื่อนกูขอ
มาเพื่อนเราร่วมร่วมพร้อมล้วงกับนายละ นายอยากล้วงอะไรดี โอ้โห ไม่น่าได้ล้วงหายไปหมดเลย
นี่เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ
อะไร
มึงใครเนี่ย
มึงใครมึงใครวะ
What?
มึงใครมึงใคร
มึงใครเนี่ย
เคเค
มึงใครมึงใครมึงใครเนี่ย
เอ้า จำฉันไม่ได้ซะละ
มันใครวะ
ใครวะ
มึงใครอ่ะ
อรุณสวัส
ขอชื่อได้ไหมขอชื่อได้ไหม
เอสยาไงเนี่ยยังมีคนจำฉันได้เลยเนี่ย เอ้า จะไป
ไปศัลยกรรมมาเหรอ
ไปฉันฉันฉันไปทำธุระที่ ที่บ้านฉันมาทำไมอ่ะ
ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลี
มัน มันมันเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
ฉันฉันไปทำธุระที่
มึงไปกี่วันนะ
เทสยะเทสยะฉันมีคำถาม
เฮ้ยใจเย็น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 
เทสยะ ฉันเทสยะฉันมีคำถามคือนายไปไหนมานะ นายไปไหนมา
ทำธุระที่บ้านมา
ทำธุระที่บ้านแล้วมึงไปทำศัลยกรรมด้วยเหรอ
ก็ก็ไม่นะ
มันหล่อจังเว้ยอ่ะมึงเกย์มันนี่
เขาหน้าจริงเขาครับ อะไร
อะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะ ทำไม เอ้า นี่เคนจิทำไมนายเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมนายใส่ชุดอย่างเงี้ย
คิดมากไง
นายลองล้วงดูได้นะเขาชวนล้วงอยู่
ตายดีกว่า นี่เอา ไม่ ไม่ใส่ผ้าคลุมแล้วเหรอคุณหนู
วันนี้คริสต์มาสถ้าคุณสีมันแองไปนิดนึงก็เลยไม่ได้ใส่
อะไรเนี่ย
หืม
พอละพอละ
กูกูอยากได้บ้างอ่ะกูอยากได้บ้างอ่ะกูขอไปใส่แป๊บได้ปะ
อยากได้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปใส่ก่อนกูน่าจะมีอยู่เดี๋ยวมึงอุ้มกูไปก่อนแล้วกัน
ทำไมถึงไม่คุ้นหน้าคนนี้เลยนะคะ
ทำไมกูอุ้มมึงไม่ได้วะ
คุณได้ยินเสียงเขาหรือเปล่าคะ
ได้ยินครับ
เอ๊ะ
กูก็กดปกติ
ขอ อืม อ๋อได้ยินแล้วค่ะ ใครนะคะ
What the fuck
อ๋อ
ทำไมกูอุ้มคนไม่ได้วะ
ยืนทำอะไรกันอ่ะ
อ๋อฉันหาหมวกใส่อยู่อะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ อย่างนี้นี่เอง
สวยตอนนี้ฉันเจอหมวกแล้วประเด็นแล้วฉันเจอหมวกด้วย
ก็ ก็พอจะ เข้าใจแล้วค่ะ
นี่กูไม่หมวกแล้วธรรมชาติกูไม่หมวกแล้ว
ไหนวะ
ฮะ คือมึงไม่เห็นหมวก
อาจารย์ได้เพชรมานะคะมีใครต้องการหรือเปล่า
ผมเองอาจารย์ผมเองผมเองเดี๋ยวผมจะรับเพชรเมนดีไว้เองอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องห่วงเลยนะ
มีโซ่ด้วยค่ะ
มันสนุกแบบ
ฮะ
อุ้ย ขอบคุณครับอาจารย์
ค่ะอะไรคะเนี่ย เห็นว่ามี
เมลินโดนยิง
ตุ๊กตา หึ
เมลินโดนยิง อ่ะ
ฮะ
หมายหมายถึง
หมายถึงอะไรหมายถึงคอมกู
อะไรเหรอคะ
ไป
โดนยิง
เล่นกับเมลินหนูเดินมากระสุนก็มาจากตรงไหนไม่รู้น่ะ แล้วตรงนั้นมีแค่หนูกับเมลิน แล้วดันเต้ก็เดินมาเห็นพอดีน่ะ
แล้วตอนนี้คุณเมลินอยู่ไหนคะ
ว่าหนูยิง น่าจะไปตึกพยาบาลแล้วน่ะ
เอองั้นเดี๋ยวไปดูเพื่อนกันนะคะ
ดูดิเพื่อนรออะไรอ่ะเพื่อนจะไปดูไหม
ไปดูดิ ไปดูดิ
ไปดิ เก็บเก็บ
ด้วยช่วยเพื่อนผมด้วย
เดี๋ยวอาจารย์จะไปดูนะคะ
เพื่อนเพื่อนผมโดนยิงจาน
เฮ้ยทำไมคอมกูมันกากอย่างว่าวันนี้คอมกูเป็นอะไร คอมกูเป็นอะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นเพื่อน
ฉันฉันไม่รู้เพื่อนฉันตอนแรกฉันจะไปตามวีนัทกับเอ่อวีนัทกับเอ่อเมลินมางานแต่ว่า เจอกันแป๊บหนึ่งพอฉันจะกลับไปตามอีกรอบหนึ่งมันก็ เหมือนเมลินโดนยิงอ่ะ
เป็นไรเป็นไร
อะไรคะ
อุ้มอุ้มอุ้ม
ฮะ
คุยตีกูหาปอง ทำไมคอมกูมันแหลกวะ มันเกิดอะไรขึ้นกับคอมกู
คุณเมลินอยู่ไหนคะ ขอคนที่เห็นเหตุการณ์เข้ามา
วีนัทเธอมาทำไมอ่ะ วีนัทวีนัทยิงวีนัทยิงเมลิน
ฮะ
วีนัทยิงเมลิน
นายรู้ได้ไง
ก็ ไม่รู้สิ
มันเกิดอะไรขึ้นก่อน
ฉัน เห็นว่าเมลินกับวีนัทอยู่ข้างนอกแล้วฉันกำลังจะงานกำลังจะเริ่มแล้วแล้วก็พอฉันอ่าเดินออกไปแล้วเดินกลับมาอีกรอบนึงก็ฉันเห็น อ่าวีนัท ไม่รู้สิยืนกับ ร่างของเมลินอ่ะ ฉันไม่รู้
<laughs> มันไม่มีเหตุผลที่วินน่าจะทำนะ อาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่า
แต่ แต่แต่ตรงนั้นไม่มีใครนะฉันฉัน คือฉันจะเดินตามเพื่อนให้เพื่อนมางานกันอ่ะฉันอยากให้ทุกคนไปงานด้วยกันแต่ว่า ฉันเดินทั่วแล้วก็เห็นแค่สองคนนั้นแล้วก็ฉันจะกลับไปตามอีกทีก็มันก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะ ฉันพูดจริงๆนะ
รอถามเจ้าตัวก่อนเถอะ
ถ้าโรงเรียนนี้ให้คนกล้องวงจรปิดได้ก็คงน่าจะดีนะ
โรงเรียนมีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ
มีนะ แต่มันน้อยเกินไป
อืม
แต่โดนลอบยิงก็ได้ วีนัสอาจจะไม่ได้เป็นคนทำก็ได้นี่
รอบยิงเหรอ
นายรู้ได้ไงอะนายเห็นวีนัสมี เลือด วีนัสถือปืนหรือเปล่า ก็ไม่
ชุดมึงไม่น่าแบบโอ้ยเฮีย
ฉันไม่ได้จะเข้าข้างใครนะ แต่ว่า ช่วยหาเหตุผลที่มันเป็นเหตุผลมากกว่านี้ได้ไหม
โอ้ย
พวกพวกนายไม่เชื่อฉันเหรอ
โอเคฉันห้าสิบห้า
เฮียโดนล้อ
สิบ
แต่ฉันเห็นจริงๆนะโชว์นายเชื่อฉันไหมเพื่อน
แล้ว ดันเต้
ว่าไง
เกิดขึ้นตรงไหนอะ
เออ
มันหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดขึ้นกันตรงไหนนะ
ฉัน ฉันตอนแรกฉันไปตามฉันเดินพยายามเดินให้ทั่วก็
โอ้ยไปเลยนะ กูยังกลับมาอยู่
มีคนที่อยู่ตรงอ่าหน้าห้องอาบน้ำบ้านขาวใช่ไหมเอ้ยบ้านบ้านดำตรงนั้นแล้วก็ กำลังก็ไปดูที่แถวหน้าหอขาวก็เจอสองคนนั้นยืนอยู่
มีละเอียดกว่านี้ไหม
ละเอียดเหรอก็เห็นเขาคุยกันอยู่นะฉันเดินก็ไปทักว่าทำอะไรกันอยู่ก็เขาบอกว่า
อยากฟังให้มันกว้างแบบนี้จัง
กำลังเดินเล่น ฉันก็บอกว่าเออไปงานได้แล้วเพราะงานกำลังจะเริ่มแล้ว
อยากฟังจากวีนัสจังเลย
ฉันก็เดินออกมาแล้วก็ เออเดินออกมาแป๊บนึงกันก็คิดว่าเออชวนงั้นก็เดินไปพร้อมกับเขาพวกเขาเลยดีกว่ากำลังจะเดินไปตามว่าเออไปด้วยกันเลยดีไหมโอ้ยพวกเขาว่าเดี๋ยวเขาก็ตามมา
ฟังแต่ปาก
ฉันก็เออไปด้วยกันเลยดีกว่า พอเดินกลับอีกทีฉันก็เห็นอย่างนั้นแล้วอ่ะ
ตอนที่นายเจอครั้งนั้นน่ะผ่านมากี่นาทีแล้วนะ
ฉันฉันไม่แน่ใจ มัน คือฉันอุ้มร่างเมลินพยายามจะพามาโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ค่อยไปตามอาจารย์แบล็กอ่ะ
หวังว่าเด็กคนนั้นจะไม่เป็นไรมากแล้วกันนะ
อืมอืมโดน
ทำไมพวกนายทุกคนมองฉันอย่างนั้นอ่ะ
เอ๊ะ มันน่าเชื่อถือไหมเนี่ย
เอาเป็นว่า รอ วีนัสดีกว่า
เพื่อน
เอ้ย คอมไอคอมกูเป็นอะไรวะ อ่าไม่คุ้มเลยมึงฮิวได้แค่เนี้ย โอ้มึงฮิวได้แค่เนี้ยไอ้เหี้ยไม่ไม่คุ้มเลยสิบดอลลาร์ ไฟไกลกูเลยเหี้ย อุตส่าห์เสียตังค์ อันนี้จะได้ครึ่งหลอดแต่มันหนึ่งร้อยบาทได้เจ็ดอันคุ้มไหม ไม่รู้แฮะ
ยาวแล้วใหม่เหรอวะ
โดนโดนยิงนะ
ไม่ใช่
อืมยายี่ห้อใหม่
ฉันฉันไม่แน่ใจฉันไม่ได้ดูขนาดนั้นแต่ฉันเห็นว่ามีเลือดตรงที่เสื้อเขาอะ
มานี่มานี่มานี่
อะไร
คิดว่าไงวะ วีนัทก็อีกแบบนึงแบบโดนซุ่มยิงอะไรสักอย่างอะ ได้ฟังปะ
ใช่
ฮะวินัทพูดเหรอ
อืม วีนัทพูดว่าเหมือนโดนซุ่มยิงอะมีกระสุนลอยมาจากไหนไม่รู้
มันห้าสิบห้าสิบอ่ะ
คือก็ไม่อยากอวยเพื่อนตัวเองนะเว้ยแต่ก็เพื่อนทั้งคู่อ่ะคือแบบ
หลักฐานมันยังไม่พอ
มันก็คิดยากอยู่นะเว้ยอย่างเงี้ย หลักฐานก็ไม่มี
ต้องมีหลักฐานมากกว่านี้
ใช่
เออราคามากกว่านี้คอมกูมากกว่านี้เงินกูมากกว่านี้ อืมไอ้เหี้ยคอมกูแหลกชิบหาย
ไม่มีแล้วกูสงสัยแค่นี้แหละเดี๋ยวรออีกฝ่ายออกมาพูดก่อนแล้วกันเผื่อมีข้อแก้ตัว
อืม รอวีนัทออกมาพูดดีกว่า
อือฮึ เฮ้ยดูยาใหม่ดีกว่าเพื่อนดูยาใหม่ดูยาใหม่ดีกว่า ไอยาฟ้าฟ้าเด็ดปะไอไอยาม่วงมันเด็ดปะที่มันสิบดอลลาร์สิบดอล
กากกากกาก
กากเหรอ
ใช้ร้อยดอนใช้ร้อยดอน
แล้วฉันเห็นพวกนายแล้วที่ฉันเดินผ่านพวกนายไปน่ะฉันว่าเออถ้ามาตามหลังว่าจะเป็นตามขากลับไง
โอ้เยส